สวัสดีครับ สำหรับ อตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องกรณี ที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับต้องการยึดที่ดินที่มีชื่อสามี หรือภรรยา คู่สมรสนะครับของลูกหนี้ตามคำพิพากษา เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับจะทำได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือถ้ามีชื่อคู่สมรสนะครับ หนี้ตามคำพิพากษานะครับถือกรรมสิทธิ์ เจ้าหนี้จะต้องตรวจสอบก่อนในเบื้องต้นว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างสมรสหรือไม่นะครับ ถ้าได้มาในระหว่างสมรสนะครับก็ถือว่าเป็นสินสมรสเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะยึดให้นะครับ และในกรณีนี้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะต้องส่งเอกสารการจดทะเบียนสมรสที่เจ้าหน้าที่รับรองไม่เกินหนึ่งเดือนนะไปด้วยนะครับประกอบกับเอกสารอื่นๆไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นสินสมรสนะครับแต่เป็นการได้มาในกรณีอื่น เป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะครับกรณีนี้ถือว่าเป็นการขอยึดทรัพย์ของบุคคลภายนอกซึ่งไม่ใช่ของลูกหนี้ตามคำพิพากษาเจ้าหนี้จะขอยึดไม่ได้นะครับ ที่ดินเนี่ยเจ้าหนี้จะขอเจ้าหนี้จะขอยึดทรัพย์คือที่ดินดังกล่าวไม่ได้นะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะไม่ยึดให้นะครับ สรุปก็คือหมายความว่าที่ ที่ดินเนี่ยที่มีชื่อ สามีหรือภรรยาของลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ หากได้มาในระหว่างการจดทะเบียนสมรสนะครับถือเป็นสินสมรสเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็มีสิทธิ์ยึดนะครับและเจ้าพนักงานก็บังคับคดีก็จะดำเนินการยึดให้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ มีความต้องการ จะให้สำนักงานสืบทรัพย์บังคับคดี ก็ติดต่อครับที่สำนักงานกฎหมายสยามรัฐภูมิครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม แปด สาม แปด เจ็ด นะครับ สำนักงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ